สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ JAMECRAFT JC นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับหัวข้อ ห้า คำถามเกี่ยวกับอ่า The Casino Heist นะครับ ว่ามีคำถามอะไรบ้างที่เราพบเห็นกันบ่อยมาก แล้วเราจะมาตอบนะครับ เราเลือกมา ห้า ข้อเนาะเพราะว่าเราคิดว่านะห้าข้อนี้จะเป็นคำถามที่ทุกคนก็อยากรู้มากที่สุดนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็วิธีการได้ทองนะครับ ก็บอกก่อนนะครับ วิธีการได้ทองนะครับ มันเริ่มจากการที่อันนี้นะครับ โดยที่การที่เราจะได้ทองได้นั้นนะครับ มันขึ้นกับตัวของการดูอันที่สองนะครับ ดูมูลค่าว่าเราจะได้อะไรก็คือตัวนี้นะครับ โดยที่เป็นการที่เราเข้าไปดูนะครับ ว่าเราจะได้อะไรของที่เราจะขโมยนะครับ ถามว่ายังไงจะได้ทอง ทองนะครับมันเป็นการสุ่มนะครับ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปเจอเงิน แล้วคุณปล้นเงินแล้วเนี่ย แล้วคุณก็มาสุ่มอีกครั้ง คุณเจอเงินอีก มันไม่แปลกนะครับ เพราะงั้นมันคือการสุ่ม ไม่ว่าคุณจะได้เงินหรือรูปภาพหรือว่าทองเนี่ย การที่คุณจะเลือกตรงนี้ได้นั้น คือคุณต้อง setup ใหม่ หรือไปส่องใหม่ หรือไฟล์ new section ใหม่นะครับ ก็คือจะทำให้เรารีในการว่าเราจะได้อะไรใหม่นั่นเอง แต่วิธีผมก็คือการยกเลิกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่ามันยกเลิกยังไง แล้วว่ามันดูยังไงว่าเราจะได้อะไรเนี่ย ก็กดตรงมุมซ้ายของคลิปนะครับ ก็จะมีตัวของไอคอนที่เป็นคลิปที่ผมเคยทำก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค โอเค ต่อไปตำแหน่งที่ดีที่สุดของ Arcade นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นผมนะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดของ Arcade นะครับ เราจะไปดูที่ตัวของเว็บไซต์มันนะครับ เราเลือกที่ Arcade อย่างเดียวนะครับ นี่คือหน้าตาของ Arcade นะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก จุดนะครับ ก็มีจุดข้างบนเนี่ยสองจุด แล้วก็จุดในเมืองเนี่ยอีก สี่ จุดนะครับ โดยที่เราเลือกตรงเนี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยจะใกล้คาสิโนมากที่สุดนะครับ เวลาเริ่มภารกิจตรงนี้จะใกล้มากนะครับ แต่ข้อเสียของตรงนี้ก็คือไม่มีที่จอดฮอนะครับ แต่ตรงเนี้ยจะมีที่จอดฮอ เวลาคนดูคลิปนะครับ ก็จะเห็นอยู่ สอง จุดนี้นะครับ ส่วนใหญ่ สอง จุดนี้จะเป็นจุดที่ใกล้กับคาสิโนมากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ทำภารกิจง่ายนะครับ ขึ้นบนลงล่างง่าย แล้วเราก็เข้าได้ง่ายที่สุด แต่การที่ผมเลือกตรงเนี้ยเป็นเพราะว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ผ่านถนนนะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลย ติดถนนใหญ่นะครับ มันทำให้เวลาทำภารกิจเนี่ยง่ายนะครับ จึงแนะนำว่าถ้าเกิดใครจะซื้อ Arcade ผมแนะนำตรงนี้นะครับ ตามรูปด้านซ้ายเลยนะครับ ผมแนะนำ Arcade ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ การทำบัคทอง บัคทองเนี่ย จะขออนุญาตเอาวิดีโอมาใส่นะครับ ก็คือผมเคยทำแล้วนะครับ ก็จะอธิบายแบบพูดไปเลยอย่างนี้นะ ก็การทำของการบัคทองเนี่ยครับ การทำบัคทองเนี่ยก็คือการทำให้กองทองจากน้อยๆเนี่ยเป็นจำนวนเยอะขึ้น โดยหลักการมันไม่ได้ยากมากเลยนะครับ เริ่มมาปุ๊บเนี่ย คุณต้องตกลงกับเพื่อนว่าคุณจะทำบัคทองกี่อันนะครับ เมื่อได้จำนวนที่ต้องการแล้วนะครับ ก็เข้าไปทำการบัคทองจุดแรกนะครับ โดยการคลิกเข้าไปแล้วเก็บหนึ่งอันนะครับ ย้ำนะครับว่าเก็บแค่หนึ่งอัน แล้วกดออก แล้วกดเช็คอีกทีนะครับ ผมแนะนำให้กดเช็คนะครับ ถ้าไม่กดเช็คเนี่ย เราจะมองไม่เห็นว่ามันบั๊กหรือยัง การทำอย่างเงี้ยจะทำให้ได้ชัวร์ๆนะครับ และถามว่าต้องทำถึงระดับไหนนะครับ ในคลิปก็จะเห็นได้ว่าเมื่อทำจนถึงจุดสีเหลืองขึ้น หรือจุดที่มันบอกให้ออกนั้น ตรงนั้นคือสิ้นสุดการทำบัคทองครับ ไม่สามารถทำได้ หรือใครที่กำลังทำบัคทองในช่วงเวลานั้น อาจจะมีสิทธิ์ที่จะค้าง หรือทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ เลยแนะนำว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด อย่าให้เลยช่วงเวลานั้น ส่วนใหญ่คนเราจะบอกว่าอย่าเกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น แต่ส่วนตัวที่ผมดูเนี่ยประมาณเกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ถึงจะจุดสีเหลืองขึ้นหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น โดยประมาณนั้นนะครับ ไม่มากเกินฝ่านั้น ก่อนที่จุดเหลืองจะขึ้นนะครับ บัคทองก็จะเป็นยังไงครับ ก็ในคลิปเลยครับ ก็คือจากทองน้อยๆเนี่ยก็กลายเป็นทองมาก ทำให้มูลค่าตรงนั้นเยอะขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ การหาคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อันนี้มีคนถามในกลุ่มนะครับ แล้วผมมองว่าเออมันเป็นประโยชน์ หาคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คืออะไร มันมาจากตรงนี้นะครับ มันมาจากสามคนนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถามว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการที่เรายังไม่เจอคนนั้นนะครับ อย่างเช่นคุณยังไม่เจออ่าแฮกเกอร์เวล สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือการที่ไม่เจอแฮกเกอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะแสดงว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วก็ไม่มีรูปขึ้นนะครับ ก็ขอแถลงไขว่าถ้าเกิดคุณไปทำลาย jammer ห้าสิบ ในเมืองเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะปลดล็อกจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นคนนี้นะครับ หรืออาจจะยังมีคนอื่นอีกนะครับ ที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับ ต่อไปคำถามที่ห้านะครับ คือแนวทางที่คุ้มที่สุดนะครับ แนวทางที่คุ้มที่สุดก็ยังคงแนะนำว่าปล้นแบบปลอมตัวเข้าไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลอมตัวนะ ตรงที่หน้าของคุณดูอยู่เนี่ยก็คือการ stealth ไปนะครับ แล้วขโมย artwork นะครับ แต่วิธีเนี้ยที่ผมเลือกวิธีเนี้ยหนึ่งคุณ stealth เข้าไปเนี่ย คุณสามารถเก็บเงินด้านบนได้ แล้วก็ขาออกคุณก็เก็บเงินด้านบนได้อีก ก็เป็นการ stealth เข้าไป แล้วเป็นรูปเนี่ยจะใช้เวลาได้น้อยที่สุดนะครับ ถ้าเกิดยิ่งมาสี่เนี่ยก็สามารถเอา power drill นะครับ อันด้านล่างเนี่ยไปเจาะเอาเพิ่มได้ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ แล้วถามว่าทำไมเล่นบัคทองแล้วเก็บอันแรกไม่ได้นะครับ ผมเตือนสำหรับใครที่จะทำบัคทองนะครับ แล้วไปเก็บตู้เซฟแรกนะครับ ผมขอบอกเลยว่าอย่าไปเก็บ ตอนไปครั้งแรกคุณอย่าเก็บเลย เพราะว่าการที่จะทำบัคทองเนี่ยนี่ก็ถือว่าทำให้มูลค่ามันเพิ่มแล้วนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเกิดคุณเก็บข้างบนสมมติว่ามันเกือบเก็บมาแล้วได้เกือบเก้าหมื่นครับ แล้วเราไปทำบัคทองข้างล่างเนี่ยหนึ่งก้อนก็มูลค่าเกือบสองหมื่นหรือสามหมื่นเลย เพราะงั้นมันจะทำให้การทำบัคทองได้ไม่กี่กอง แล้วคุณก็จะไม่คุ้ม นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่า สงสัยอะไรก็เม้นถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์หรือไม่ชอบก็กดแชร์นะฮะ ก็สำหรับในวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอขออภัยณที่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย